แฮงแฮง แฮง เอ้ มาเบิ่งเขา บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ใส่หยา
โอ้มีแต่หญ้าเนี่ย
แต่ว่ามันจะนั่นเนี่ยมันออกมาเนี่ย
บรรยากาศตอนเย็น กับธงเขาพี่น้องเอ้ย
ไปบ่จะพาไปเบิ่งเขาแม่ประมุกมันหมานนะบ่ปานพูดอยู่ลุมพุ่น
ใคร เอ้ยลงมาลงมา อุ้ยเขาปล่อยน้ำตัวนี้
นั่นตีนั้นอยู่หอพุ่นตีตัวพุ่นตีตัวกลาง
ฮะ มา มาเรียนทงหน้าครับพี่น้องคนน่ะเขาปล่อยน้ำลง เออเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำไหล เห็นน้ำบ่นี่โอ้น้ำก็ไหลแห้ง
อ๋อเขาเรื่องใหญ่เนาะ
บรรยากาศดีครับพี่น้องครับมา
มันคืองามแต่เบิ่งหญ้า
มาเด่นทงไห้ทงหน้าโอ้ยตัดในง่วงนี่เนาะ
เนาะ เมื่อวานคุยอยู่เลยนี่เขาจะเบิ่ง
ผ้าไม่ไม่ออกคำเพิ่นผ้ามาอัน
มาเบิ่งหน้าแม่
หน้า
หน้าแม่อะหน้าแม่จนบาถอกล่ะจนว่ามันอุ้มท้องล่ะสิส่งหมานแน่น่ะ
ว่า นี่จนถอกเบิดอันนี้ เขาถอกอะ
ของแม่ข่อยกำลังส่งหมาน
เขาถอกแล้วครับมาเบิ่งเขาถอกอันหน้าเขาเฮ็ดน่ะบ่ทันได้ถอกใช่มันนี่นะ
อันนี้เขาเฮ็ดก่อน
มันสิไปปิด อืมนี่กำลังตั้งท้องแล้วนี่เห็นบ่นี่
หยางามเนาะ
กำลังตั้งท้องแล้วนี่สงกรานต์
อันนี้ออกแล้วออกท้องแล้ว
สงกรานต์บอกว่าไอ้เกี่ยว
หลังสงกรานต์นี่ได้เกี่ยวรถให้
สงกรานต์บอกว่าเกี่ยวครับ
เบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่เอาสอนนี่นะนี่เนี่ยสิไปให้กล้วยนี่
มันซ่อนหญ้าอยู่ว่าโอ้ยมาตัดให้ไอ้คู่ไอ้งัวนี่นะ
เนาะ
เออ ห่วยคือดีแต่ว่าเขาบ่ให้บ่วะ
ที่นี่เปียของอีแมนติล่ะ
มาตัดเอานี่หิม เนี่ยเขาห้อยตัดอยู่ตัวนี้
ไหนตัด
เขาซ่อนหญ้า เขาปั้น
หมุนต้องใช้น้ำ
เขาปั้นสงสัยหยังพุ่น
ใส่
สงสัยน้ำ
บ่เป็นหยังดอกตัวนี้บ่ต้องห่วงตัวเดินน้ำของห่วงแลนน้ำกลน
บ่
มันสิขึ้นไม้อยู่นี่เขาตัดไม้เลยนี่งานเห็นบ่
เพิ่น อืมเขาบ่ให้หรอก หญ้าเขา ยังแหงอึดหญ้าอยู่
แม่นอันนี้เขาทรงม่านแล้วนี่มันออก
อันนี้มีแต่อันนี้หรอกนี่
อันนี้ยายายาใบเขาเด้นี่เขาเอิ้น
ข้าวปั้นข้าวปั้นสวัสดีครับเร็ว ข้าวปั้นสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ยายเป็นวาวเหรอครับเอ้ย ยายเป็นวาวเหรอครับป้าแม่
เป็นมาครับ
ขี้ดื้อ <laughs> ยายเป็นวาวครับ เย้ ยายเป็นวาวเหรอครับไปสันเมืองครับ ความขี้ดื้อลุกขึ้นลุกขึ้นนี่ดิ ยายเป็นวาวเหรอครับเป็นวะ
ไปเบิ่งเขาแม่เขาติล่ะ
พี่ไทย
นี่เด้นี่ให้นี่ไปเบิ่ง
เอองามคือกันเบิดน่ะ
เบิ่งเบิ่ง
อะไรยัง ข้าวปั้นสวัสดีครับ นี่สวัสดีครับ อัน <coughs> ออกมาทงหน้า พอดีมาบ้านไม่ออกคำก็ได้พาเพิ่นพามาเบิ่งเขา เขากำลังตั้งท้องครับไก่สิได้เกี่ยวนะ บรรยากาศยามแลงน้ำเขาก็ปล่อยไว้ที่ตลอดเลยแม่นบ่
เออน้ำมันเอาได้ตลอดเพราะว่าเครื่องไผเครื่องมันเครื่องสูบน้ำไผของมัน
เอาไผเป็นคนไผเป็นคนสูบขึ้นมาเลย
เอาก็เครื่องสูบน้ำไผสูบน้ำมัน
บ่เพราะแสดงว่า
เออ ของไผของมันไผอยากสูบยามใดก็สูบ
โอ้
นี่คือ นี่เห็นว่ามันกำลังสิส่งมันเลย
อืม
ตัวนี้ม่วนละสามดอกนี่มันเป็นกวาง
เฮ้ย เขากำลังงามครับไก่สิ
อยู่ผีเพิ่นมาหอยอยู่พุ่นมันมาผือบ่มีหยังดีจักอย่าง
จังว่าก็ว่า
เจ้าอะนะ
อืม ผือกับหญ้าว่าอยู่หุ่นอยู่พี่ว่าหอย
เออ
หอยมีอยู่ติ
มาหอยกิน นี่อันนี้ไข่หอยเนี่ยลงไป
กำลังตั้งท้องร่วงเขาทั้งผีกับตะเวนก็กำลังตกดินครับโอ้บรรยากาศดีแห้งยามแลง มากินหมูกระทะอยู่ทุ่งนาของเด้เนาะ
มองหอนสวงนี่ต้องยำลมหุ่น
บ่ หุ่นบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนจำได้จนหน้าแดงเอาน้ำมากินมึง
อันนี้เขามันกำลังสูงมันคือกันนี่
ว้าย งามเบิดน่ะเขา
เขาหน้าแหลงมันงามอยู่แล้ว
ฮะ ว่ากันไปครับพี่น้อง แค่นี้ละ
เฮ็ดไปสนะบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ บ่มีบ่มีหน้าเจ้าของดอกเศร้าเฮ็ดไป
อืม
เศร้าตัวผู้อื่นเขาก็ยังเศร้าเนาะถ้าบ่มีเงินซื้อเขาก็เศร้าเฮ็ดตัว
ไป พอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กลับบ้านบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวยืนบ๊ายบายก่อน เอ้